จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายคุณถ้าคุณหยุดออกกำลังกายเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน พัดมีคำถามนี้และเชื่อว่าหลายคนนะคะ ก็คงสงสัยเหมือนกับพัดแหละว่าถ้าเราหยุดออกกำลังกายไปหนึ่งเดือนร่างกายของเราจะเป็นยังไง ปีใหม่ที่สดใสเปิดทำงานมาวันแรกด้วยความตั้งใจว่าปีนี้จะต้องเป็นปีที่ดี แต่ทำงานได้แค่วันเดียวก็พบว่าตัวเองติดโควิด ต้องไปอยู่ hospital สิบ วัน กลับมาออกกำลังกายก็ออกได้แค่วันเดียวไข้ขึ้น สงสัยภูมิจะยังไม่ได้ เอาเป็นว่าเริ่มใหม่เดือนหน้าแล้วกัน งั้นก็แปลว่าเราต้องหยุดออกกำลังกายไปหนึ่งเดือนเลยดิ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราถ้าเราหยุดออกกำลังกายไปหนึ่งเดือน ช่วงที่คุณหยุดออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายเบาลงเนี่ยนะคะ เราจะเรียกช่วงนั้นว่า Detraining Period สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายของคุณไม่เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ก็คือในมุมของคาร์ดิโอหรือว่าความฟิตของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายมาเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณหยุดออกกำลังกายไป สองถึงสาม สัปดาห์ กลับมาออกกำลังกายแบบคาร์ดิโออีกครั้ง วิ่งบนลู่วิ่งหรือวิ่งในสวนก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยร่างกายของคุณมันไม่เหมือนเดิมอะคือความฟิตมันหายไป จริงๆแล้วนะคะ มันมีค่าค่าหนึ่งที่บ่งบอกความฟิตในร่างกายของคุณนะคะ ซึ่งจะได้ยินบ่อยมากๆ ถ้าใครเป็นนักวิ่งเนี่ยต้องเคยได้ยินศัพท์คำนี้แน่นอนก็คือ วี โอ ทู Max นะคะ ไอ้ค่านี้มันย่อมาจาก Maximum Oxygen Consumption หรือว่าความสามารถในการที่ร่างกายของเราจะใช้ออกซิเจนในช่วงเวลาที่เรามีความเหนื่อยล้าหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าใครสามารถดึงออกซิเจนออกมาได้มาก นั่นแปลว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความฟิตหนึ่งมีความแบบเฮ้ยแข็งแรงนะคะ ทีนี้ค่า วี โอ ทู Max เนี่ยนะ ตอนที่เราออกกำลังกายไปแรกๆนะคะ เราอาจจะมีไม่ได้มากไม่ได้มายเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นคนฟิต แต่พอเราออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะพัฒนาความฟิต เราไม่ต้องไปวัดค่า วี โอ ทู Max ก็ได้ เราก็จะสัมผัสได้เองว่าโอเค เรามีความแบบแข็งแรงมากขึ้น วิ่งได้เร็วขึ้น เหนื่อยน้อยลงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่า วี โอ ทู Max ในร่างกายของเรามันก็พัฒนาขึ้น ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณหยุดออกกำลังกาย หรือว่าออกกำลังกายน้อยลงเนี่ยนะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าคุณมีความฟิตน้อยลง เพราะว่าค่า วี โอ ทู Max ในร่างกายของคุณมันน้อยลง จากงานวิจัยค่ะเราพบว่าในช่วง สอง สัปดาห์แรกที่คุณหยุดออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยนะ วี โอ ทู Max ในร่างกายของคุณนะคะ อาจจะลดลงได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อธิบายลงลึกอีกนิดนึงก็คือว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ มันจะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะ ระหว่างออกซิเจนนะคะกับคาร์บอนไดออกไซด์ การที่ค่า วี โอ ทู Max ของเรามันลดลงเนี่ยนะ นั่นหมายความว่าความสามารถในการแลกเปลี่ยนก๊าซต่างๆ ก็จะลดลงไปด้วยนะคะ เมื่อกี้พัดพูดตัวเลขลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพูดแค่ สอง สัปดาห์นะ แต่จริงๆเนี่ย สี่ สัปดาห์ก็ยิ่งลดลง หก สัปดาห์ก็ยิ่งลดลง แปด สัปดาห์ก็ยิ่งลดลงนะคะ มันจะลดลงเรื่อยๆ อัตราการลดเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ วี โอ ทู Max ของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรรู้ไหมคะ มันขึ้นอยู่กับความฟิตของคุณก่อนหน้านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายมาอย่างต่อเนื่องแล้ว เฮ้ย ออกกำลังกายอย่างแบบสม่ำเสมอ มีความแบบเออไปออกอยู่เรื่อยๆร่ำไปนะคะ อัตราการลดของ วี โอ ทู Max ของคุณมันก็จะน้อยกว่าคนที่แบบไม่ออกกำลังกายนานๆที่ออกหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ใช้วิธีการแบบมันมีศัพท์ที่เรียกว่า yo-yo workout คือออกออกหยุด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 ออกออกนี่นะ คุณก็จะพัฒนา วี โอ ทู Max ไปไม่ได้ถึงไหน คุณก็จะไม่ได้ความฟิตแบบที่คุณควรจะได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็พัฒนา เดี๋ยวมันก็ลดลง แล้วตอนที่ถ้าคุณยังฟิตไม่พอเนี่ยนะ อัตราการลดลงมันจะเร็วกว่าคนที่ฟิตมามากแล้วอะทุกคนนึกออกปะทีนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งที่สะท้อนความฟิตนะคะ ของการคาร์ดิโอ คือความแข็งแรงของหัวใจค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าการคาร์ดิโอเนี่ยมันคือการออกกำลังกายเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของหัวใจหนึ่งหัวใจของเราจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราหมั่นออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอ หัวใจแข็งแรงหมายความว่าอะไรหมายความว่า หนึ่ง ครั้งจะสามารถปั๊มเลือดได้ในปริมาณมากนะคะ แต่ถ้าหัวใจคุณอ่อนแอลงหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณจะต้องปั๊มให้มันถี่ขึ้นเพื่อให้ได้ปริมาณเท่าเดิม นั่นจึงเป็นสาเหตุให้ทำไมนะคะ เวลาที่คุณกลับมาออกกำลังกายอีกครั้งหลังจากที่คุณหยุดออกกำลังกายไปสักพักนี่นะคุณจะรู้สึกว่าหัวใจเต้นถี่แบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กอะทุกคนนึกออกไหมแบบเฮ้ยทำไมมันเต้นถี่ขนาดนี้ก็เพราะว่ามันต้องเต้นหลายครั้งนะคะ ต้องบีบตัวหลายครั้งเพื่อที่จะได้ปริมาณเลือดเท่าเดิม สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในตอนที่คุณหายจากลู่วิ่งหายจากการคาร์ดิโอไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์หรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยนะ คุณจะรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าเดิมนะคะ คุณจะต้องหายใจถี่ขึ้น เพราะว่าประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนแก๊สของคุณมันต่ำลง วี โอ ทู Max ของคุณมันต่ำลง คุณจะรู้สึกว่าหัวใจของคุณเต้นถี่ขึ้น เพราะว่าหัวใจของคุณมันไม่แข็งแรงเท่าเดิมอะมันต้องปั๊มหลายที และคุณก็จะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมัน fatigue ขึ้นนะคะ มันลาง่ายกว่า มันเหนื่อยหรือมันเมื่อยง่ายกว่านะคะ เหตุผลก็คือเรื่องของการลำเลียงออกซิเจนนะคะ ไปสู่กล้ามเนื้อต่างๆ และการ clean คาร์บอนไดออกไซด์จากตัวกล้ามเนื้อเองนะคะ มันทำได้ไม่ได้ดีเท่าเดิมเพราะเรื่องของประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนก๊าซค่ะ ทีนี้มาดูในมุมของกล้ามเนื้อกันบ้าง กล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าไม่ใส่แรงกระตุ้นเข้าไปในกล้ามเนื้อเนี่ยนะ มันจะค่อยๆมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆค่ะ ตามหลักแล้วนะทุกคนกล้ามเนื้อเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเลือกจะกำจัดได้จะเป็นสิ่งแรกที่ร่างกายกำจัด เพราะว่ามันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องคอยบอกร่างกายอยู่เสมอว่าเฮ้ยแกอย่าไปกำจัดกล้ามเนื้อนะ แกจะต้องเอาน้องอยู่ไว้นะ เพราะไม่งั้นคือไปหมดสลายหมดนะคะ วิธีการบอกร่างกายก็คือการเล่นเวทเทรนนิ่งนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยกล้ามเนื้อมันจะสลายเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราไปดูงานวิจัยนะคะ เราจะค้นพบว่าเฮ้ยมันมีความแบบ คือตัวเลขมันมีความงงๆอยู่ คือบางรายก็บอกว่าเฮ้อสองสัปดาห์ก็จะ feel แล้วว่ากล้ามเนื้อมันเล็กลงมันฟีบลงนะคะ แต่บางเจ้าก็บอกว่า เออสามถึงหกสัปดาห์นู่นกว่าจะรู้สึกได้นะคะ แล้วมันก็ไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้น มันต้องใช้เวลานานกว่านั้นด้วยนะอ่ะแล้วทำไมมันถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้นะคะ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ ตัวกล้ามเนื้อที่เราเห็นนะคะ มันไม่ใช่แค่ muscle mass อย่างเดียวทุกคน มันมีเรื่องของไกลโคเจนเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะอ่ะอ่ะทุกคน ทุกคนเอ่อชีววิทยา หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ใครๆ ถ้าเรียนสายวิทย์ก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าไกลโคเจน ไกลโคเจนเนี่ยนะคะ มันก็คือการสะสมพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติถ้าเรากินสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเข้ามาในร่างกายนะคะ ที่เก็บ carb เนี่ยนะมันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะคะหนึ่งในนั้นก็คือไกลโคเจนในกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งตัวไกลโคเจนเองนะก็จะมีความอุ้มน้ำหนึ่งนะคะ ดังนั้นนอกจากตัวไกลโคเจนที่เป็นตัวน้องเขาเองแล้วนะคะเขาก็จะพองตัวไปด้วยน้ำด้วย ดังนั้นกล้ามเนื้อที่เราเห็นว่ามันฟูๆอะไรที่เราเล่น weight เนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ muscle mass อย่างเดียว แต่มันมีไกลโคเจน และก็มีน้ำที่ถูกอุ้มอยู่ในนั้นด้วย ช่วงแรก ๆ ที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ไอ้ที่เรารู้สึกว่าไซส์มันเล็กลงเนี่ยนะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ muscle mass คือกล้ามเนื้อของเราอาจจะยังไม่ได้หายไปหรอก แต่ที่มันฟีบลงที่มันมีไซส์เล็กลงเนี่ยนะ เป็นเพราะว่าไกลโคเจน แล้วก็การอุ้มน้ำที่อยู่ในไกลโคเจนเนี่ยนะคะ มันหายไปแทนเนาะ ดังนั้นเนี่ยนะเรื่องของ muscle mass ที่หายไปมันก็อาจจะยังไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้นว่า เอ้ย มันจะหายไปด้วยอัตราเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันมีอีกหลายปัจจัยนะที่มีผลต่อการคงมวลกล้ามเนื้อของเรานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือการกินโปรตีนให้ถึงค่ะ เป็นที่รู้กันนะคะว่าถ้าคุณกินโปรตีนให้ถึงตามที่ร่างกายของคุณต้องการในแต่ละวันเนี่ยนะ โอกาสที่คุณจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็น้อยกว่า ดังนั้นถ้าคุณไม่ออกกำลังกายนะคะ คุณไม่มีเวลาออกจริงๆอะอย่างน้อยๆถ้าคุณอยากจะคงกล้ามเนื้อไว้อะการกินโปรตีนให้ถึงอะมันก็เป็นสัญญาณเล็กๆ ที่บอกร่างกายเว้ยเอ้ยแม่ แม่ยังไม่ต้องสลายคือเนี่ยฉันเติมสารอาหารให้ฉันเติมไปคือแกช่วยเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้น้องไป ฉันใส่โปรตีนเข้าไป ดังนั้นเนี่ยการกินโปรตีนให้ถึงจึงเป็นวิธีการที่จะช่วยทำให้คุณรักษามวลกล้ามเนื้อได้จริง ๆ ตอนที่คุณไม่มีเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ถึงช่วงเวลาขายของนะคะ ทุกคนถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เราต้องกินโปรตีนให้ถึงและโปรตีนที่พัชจะแนะนำนะคะ ก็คือดุยเธอโปรตีนไฟเบอร์ค่ะ เป็นโปรตีนที่ทานง่ายมากๆ รสชาติอร่อยมากๆ โกโก้เนี่ยนะ เหมือนแบบโกโก้ตามคาเฟ่ทุกคน ในขณะที่น้องสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็จะมีรสชาติเหมือนนมเย็น ดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยกินโปรตีนมาก่อนนะคะ รู้สึกว่าเออโปรตีนแบบทำไมในท้องตลาดมันกินยาก คือซื้อมาแล้วแบบจะต้องเหลือทิ้งนะคะ ตัวดูเธอเนี่ยนะจะมาตอบโจทย์คุณและจะมาแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ เพราะเราเชื่อว่าโปรตีนที่รสชาติอร่อยนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยกินโปรตีนได้มากขึ้น คุณสามารถกินดูเธอนะคะ แทนขนมหรือว่าผสมนมดื่มแทนมื้ออาหารได้เลย จากงานวิจัยนะคะ เราพบว่าความแข็งแรงสูงสุดของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยนะที่เราสามารถทำไว้ได้เนี่ยนะ มันจะอยู่กับเราค่ะ สาม สัปดาห์ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกกำลังกายในช่วงนั้นก็ตาม เออ ก็มีความแบบอยู่ทนอยู่นานเหมือนกันนะ คือต่อให้คุณไม่ได้ออกกำลังกาย สาม สัปดาห์ คุณก็พอจะแบบมั่นใจได้ว่าคุณไม่ได้แบบอ่อนแอลงมากขนาดนั้นนะคะ ทีนี้หลังจาก สาม สัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยนะ มันก็จะค่อยๆลดลงไปค่ะ และจะลดลงอย่างมากๆเป็นอัตราเร่งเลยนะคะ ในช่วง ห้าถึงสิบหก สัปดาห์ที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายเลย ดังนั้นเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะ balance อย่าแบบทิ้งให้ตัวเองไม่ออกกำลังกายนานขนาดนั้นนะคะ เพราะมันจะมีช่วงที่แบบเราสามารถ enjoy กับบุญเก่าเราได้ แล้วก็ มีช่วงที่แบบมันหายไปเร็วมากๆนะคะ ก็คือช่วงแบบหลังแบบ สอง เดือนขึ้นไป ข่าวดีของคนที่หมั่นเล่นเวทเทรนนิ่งมาอย่างต่อเนื่องนะคะ คือพัดอธิบายไปแล้วว่าเออมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราสบายใจใช่ปะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันสร้างยากแต่มันก็ไม่ได้หายง่ายขนาดนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเออจับพลัดจับผลูคือไม่ได้ออกนานเหลือเกิน แล้วแบบต้องเสียความกล้ามเนื้อรู้สึกว่าไม่ฟิตแล้วเหมือนเดิมเนี่ยนะ ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory ค่ะ คุณจะสามารถที่จะ regain นะคะในเรื่องของความแข็งแรงรวมไปถึงไซส์ของ muscle นะคะได้ง่าย มันจะไม่ได้ทรมานเหมือนช่วงแรกไอ้ช่วงที่แบบเราใช้การปั้นการสร้างแบบโอ้โหเป็นระยะเวลาที่นานมากนะคะ คือมันได้ฝังแบบเขาเรียกว่าเอ่อนิวเคลียร์ลงไปในกล้ามเนื้อของเราไปแล้วอะแล้วมันจะอยู่ทนอยู่นานมากนะคะสิ่งที่เราฝังไว้ตั้งแต่ต้น ถ้าเราสูญเสียความแข็งแรงไปเราแค่พยายามกลับนะคะมาอยู่ on track กลับมาอยู่ในโปรแกรมนะคะ เราจะสามารถฟื้นฟูความแข็งแรง แล้วก็ขนาดของกล้ามเนื้อเนี่ยได้ไวกว่าช่วงแรกๆมากๆนะคะ นี่คือประโยชน์ของ muscle memory นะคะฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คุณก็จะได้ฟังในมุมของ cardio ไปแล้ว ได้ฟังในเรื่องของ muscle ไปแล้วนะคะ มาฟังในเรื่องของ fat กันบ้าง ถ้าคุณไม่ได้ออกกำลังกาย หนึ่ง เดือนนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะ gain fat หรือว่ามีไขมันเพิ่มขึ้น อันนี้ตรงไปตรงมามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าดูเรื่องของ energy balance ใช่ไหมการที่คุณออกกำลังกายน้อยลงหรือหยุดออกกำลังกายเนี่ยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะมี ที ดี อี นะคะ หรือว่าการเผาผลาญที่มันน้อยลงในแต่ละวัน แน่นอนว่ามันจะเพิ่มโอกาสนะคะ ในการที่คุณอาจจะกินเยอะจนมันเป็น calorie surplus ก็ได้นะ อีกมุมหนึ่งที่กระทบนะคะ ถ้าคุณออกกำลังกายจนเป็น routine แล้ว แล้วคุณดึง routine อะไรบางอย่างออกเนี่ย routine อื่นๆนะคะ มันจะถูกกระทบไปหมด หนึ่งใน routine ที่น่าจะกระทบเหมือนกันนะคะ ก็คือ routine การกิน พอคุณเอ่อไม่ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะ การกินของคุณก็อาจจะเปลี่ยนไป คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหมด motivation ในการที่จะควบคุมการกินอีกต่อไปนะคะ หรือการที่คุณมีเวลาว่างจากการที่คุณไม่ได้ออกกำลังกาย ว่างแล้วทำอะไร ส่วนใหญ่คนเราว่างแล้วก็คือออกไปสังสรรค์ออกไปกินออกไปเที่ยวกับเพื่อน ดังนั้นคุณก็เลยมีโอกาส gain fat ได้มากนะคะ อีกมุมหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะ ที่มันจะกระทบก็คือเรื่องของจิตใจค่ะ ถ้าอธิบายในมุมของวิทยาศาสตร์นะ การออกกำลังกายเนี่ยนะคะ มันจะหลั่งสารเอนโดรฟินหรือว่าสารแห่งความสุขออกมาทำให้แบบเป็นเหมือนแบบ booster อะทำให้คุณรู้สึก happy มีความสุขแล้วก็คลายเครียดได้ ที่ถ้าคุณไปดึง booster นี้ออกนะคะ มันก็อาจจะกระทบกับภาพรวมอารมณ์ของคุณนะคะ จริงแล้วนะคะในทางจิตวิทยาเนี่ยนะ การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็น small achievement นะคะ หรือว่าเป็นความสำเร็จเล็กๆนะที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณมี motivation ในการทำสิ่งต่างต่อไป หลายคนเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าวันทั้งวันทำอะไรไม่ productive เลย ไม่สำเร็จเลยไม่สนุกเลยนะคะ แต่พอได้มาออกกำลังกายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบเรารู้สึกว่าวันนี้เราทำสำเร็จเราก็เลยรู้สึกมีความสุขแล้วก็มี motivation ขึ้นมาได้ ทั้งหมดที่พัดพูดไปนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายคุณตอนที่คุณหยุดออกกำลังกายเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ หนึ่ง เดือนเนี่ยจริงๆจะว่านานมันก็ นานแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะ หนึ่ง เดือนคุณสามารถที่จะใช้เป็นระยะเวลาในการที่จะเอาไปทำแบบอย่างอื่น เช่น สมมติถ้าคุณอยู่ช่วงสอบคุณก็สามารถไปเตรียมสอบ หรือว่าถ้าคุณต้องไปเที่ยวการที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายหนึ่งเดือนมันก็ไม่แย่มาก วี โอ ทู Max มันก็อาจจะลดลง แต่พวก strength ต่างๆนะคะ หรือว่า muscle mass ต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปมากขนาดนั้น คุณยังสามารถที่จะเอากลับมาได้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของเอ่อ fat gain ที่จะเกิดขึ้น หรือว่าเรื่องของภาวะจิตใจที่แบบรู้สึกรำคาญตัวเองเวลาที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะ ก็ manage เรื่องนี้ดีๆแล้วกันนะคะ ถ้าใครชอบ topic นี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะเพราะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้มาให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย